วันตึงๆ ต้องมาที่นี่เลย พาณิชย์พระนคร บาสวันจันทร์ วันนี้ก็จะมาเป็นประจำอยู่แล้ว ทุกวันจันทร์กับวันพุธนะฮะ ที่นี่เลย วันนี้มาเร็วไปหน่อย มีเวลาเหลือเยอะ ครับ กลับมาแล้วครับ วันนี้มาเล่นที่พาณิชย์พระนคร หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วหยุดไปเพราะว่าสนามงดใช้นะ เพราะว่าพวกพี่ๆเขาไปแข่งกีฬาแห่งชาติกัน นี่เขากลับมากันแล้ว ก็เลยมาเล่นตามปกติ บรรยากาศข้างในเดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะครับ เข้ามาถึงเขาก็เริ่มทำความสะอาดพื้น เริ่มวอร์มยืดเส้นยืดสายนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายมาให้ดูหรอกครับ เพราะตัวผมเองก็ไปทำสัพเพเหระของตัวเองอยู่ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่า โอ้โห เละเทะมาก ปาร์ตี้ยาวเลย ตั้งแต่งานเลี้ยงของชมรมบาสอาวุโส แล้วก็ยาวเลย บวกกับเราไม่ได้ไม่ได้มีโปรแกรมจะเล่นบาสที่ไหน ก็เลยแบบ อืม เละเทะมากอะ่ะ มาวันนี้ขาหลอยเลยไม่มีแรงเหนื่อย นี่พอทีมหญิงเขาลง basic warm อะไรกันเสร็จ เขาก็เริ่มเล่นเกมแรกเนี่ย ผมเล่นได้แป๊บหนึ่งนะ ผมเปลี่ยนให้เพื่อนผมลงเลย ผมยอมมานั่งเป็น scoreboard ให้ดีกว่า เพราะว่าไม่มีแรงจริงๆครับ โห ท้อแท้มาก พวกพวกรุ่นพี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เห็นยังแซวเลย ว่าเฮ้ยไปทำอะไรมา แต่ก็สนุกดีครับ อ๋อ ต้องบอกก่อนวันนี้อาวุโสมากันน้อยครับ เนี่ยครับ ผมก็มานั่งเป็นสกอร์ให้จดแต้มจดแต้ม พอมากันน้อยบวกกับพวกตัวตัวมหาลัยที่เนี่ย เขาจะเตรียมซ้อมเพื่อไปแข่ง น่าจะเป็นแข่งของก้าวราชนะ ก็คือกีฬาราชมงคลนะฮะ เนี่ยบรรยากาศมันก็อึมครึมอึมครึมหน่อยดูจริงจังหน่อยนะแต่สำหรับพวกผู้ใหญ่วันนี้เหนื่อยครับ เพราะว่ากลายเป็นว่าเรามาซ้อมกับเด็กทั้งทีมชายทีมหญิง นักกีฬาเขามาลงทีมด้วย ซ้อมด้วย แต่สนุกมากเลยนะ วันนี้ผมกลับบ้านนะ เข่าผมแทบเดี้ยงเลย เนี่ยเขาก็ไปโค้ชกันข้างสนามเนี่ย มีรุ่นพี่กลับมาช่วยโค้ชน้องๆ ผมโคตรรู้สึกดีเลยวันเนี้ย ที่แบบเฮ้ยมันดูเป็นรูปแบบดี ด้วยด้วยความที่ว่าผมเล่นที่นี่มานานนะครับ ในช่วงหลายๆปีหลังเนี่ย มาที่นี่บ่อย แล้วก็ มาจน จนสนิทกับหลายๆหลายๆคนหลายๆท่านที่นี่แล้วครับ เราก็เอออยากเห็นที่นี่พัฒนาไปในทางที่ดี นี่ครับนั่งเพลินเลย แต่สุดท้ายก็ได้ก็เล่นเยอะนะ เล่นยาวเลยแหละ แต่ระหว่างระหว่างที่มานั่งพักเนี่ยนอกจากมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศแล้วก็ผมก็จะมานั่งเป็น scoreboard ให้ เนี่ยครับสนุกดี แต่ด้วยความที่ว่า เราวิ่งสู้เด็กไม่ไหวอะครับ ก็ได้ตามสภาพที่มีแหละ <laughs> ส่วนตอนตอนที่ลงซ้อมกันน้องๆทีมผู้หญิงอะ ผมก็ พยายามพยายามจะช่วยอ่ะพยายามจะช่วยบอกช่วยสอน ช่วยแนะนำในฐานะรุ่นพี่อะนะ คือด้วยความที่น้องเขาเป็นผู้หญิงด้วยเราก็อยากให้น้องเขารู้จักการ save ตัวมากกว่าส่วนพวกไอ้ไอ้พวกน้องผู้ชายไม่เป็นไรหรอกมันฟิตกันอยู่แล้ว มีแรงยิบเรายังสู้แรงเขาไม่ค่อยได้เลย ผมว่าทีมชายเขาเล่นเป็นกว่า แต่ทีมหญิงเนี่ย ด้วยความที่แบบเออเขาซ้อมกับผู้ชายด้วยไง เราก็เราก็เลยพยายามหาวิธีที่ save บอกเขาอย่างเช่นยกมือตั้งการ์ดอะไรธรรมดานะครับแทคติกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย แต่ ในฐานะเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็คอยบอกกันแค่นั้นเองครับ โอ้ยเล่นจนเหนื่อยไม่ไหวแล้ว ต้องต้องขอตัวกลับบ้านอ่ะ กลับแล้วครับ เหนื่อยโอ้วันนี้วิ่งกับเด็กเพลินเลย ขาตึงเลยวันนี้ สนุกดีครับ วันนี้ช่วยน้องๆซ้อม เพราะว่าผู้ใหญ่มาน้อย มันดี เพลินๆกันไป นะ เดี๋ยวก่อนกลับว่าจะแวะไหว้เสด็จเตี่ยตามสูตรเหมือนเดิมจะพยายามแวะทุกครั้งที่ผ่าน แต่ไม่รู้จะไหวเปล่าอากาศหนาว อากาศเย็นเริ่มมาแล้ว นะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ อืมถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวจะอาบน้ำนอนแล้วครับ ฝันดีนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจกันนะครับ Good night.